แจ้งข่าวดีคลังโอนเงินเพิ่มพิเศษสำหรับผู้สูงอายุทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกันเป็นงวดสุดท้ายในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบเก้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอสำหรับผู้สูงอายุนะแจ้งเตือนกันอีกครั้งหนึ่งคือรอบสุดท้ายแล้วนะคะคือเงินตรงนี้จะไม่มีการได้รับเพิ่มแล้วนะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะว่าเงินอะไร ผู้สูงอายุกลุ่มไหนที่จะได้บ้างนะคะ บุ๋มก็อยากให้ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่อง และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกระทรวงการคลังก็ทำการโอนเงินให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้สูงอายุบ้านไหนท่านใด ไปกดมาใช้กันแล้วบ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันหน่อยนะคะ ซึ่งเงินนี้นะคะเป็นเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุนะคะ จะเป็นการโอนเงินงวดสุดท้ายกันแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากที่มีการโอนเงินเพิ่มพิเศษผู้สูงอายุเข้าบัญชีผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งจะได้รับเนี่ยคนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะคะก็จะได้ในรอบตกเบิกตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคม หกห้า ค่ะ ก็จะมีการโอนจ่ายทั้งหมด สี่ เดือนด้วยกันนะ ตั้งแต่งวดเดือนเมษายนจนถึงกรกฎาคม หกห้า ค่ะ ส่วนรอบที่สองนั้นในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกห้า รอบสุดท้ายก็คือวันนี้นะคะ วันที่ สิบเก้า กันยายน หกห้า ซึ่งส่วนใครที่ได้รับเป็นเงินสดนะคะ ให้ติดต่อได้ที่อบต.ที่ท่านได้ลงทะเบียนรับเงินยังชีพเอาไว้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าผู้สูงอายุที่จะได้รับนั้นเป็นกลุ่มใดบ้าง ก็จะได้ทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกันนะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ กลุ่มแรกคืออายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับ สองร้อย บาท ผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย สองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นเงินเพิ่มพิเศษสำหรับผู้สูงอายุนะคะ จ่ายตั้งแต่ เดือนเมษายนจนถึงกันยายน หกห้า นะคะ รวมระยะเวลาทั้งหมดนี้ก็คือ หก เดือนค่ะ โดยเงินนี้โอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินก็ตามที่บุ๋มแจ้งเมื่อสักครู่เลยนะ ใครที่แบบว่าไปกดเงินมาใช้กันแล้วบ้างนะคะ ขอเสียงคอมเมนต์หน่อยนะคะ หรือใครที่ยังไม่กดมาใช้เลยเนี่ย ก็สะสมมาเนาะ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมใช่ไหมที่เขาทบให้เลยเนี่ยนะคะ จนถึงเดือนนี้ก็จะได้รับสะสมนะคะ สูงสุดคนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งหมดตามขั้นบันไดนั่นเองค่ะ ส่วนความคืบหน้าการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพแบบ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าแบบไม่มีขั้นบันไดนั้น คืบหน้า จะเป็นอย่างไรนะคะ รอติดตามนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสภาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.หรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผู้สูงอายุท่านใดนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ